โอเคได้
แจ๋ว
ได้เลยเนาะ ถ่ายยัง พี่น้องอันนี้เป็นทุเรียนที่ครูแตนจะเอาไปกินบ้านค่ะเจ๊มดจัดการให้แล้ว
พิเศษเลย
พิเศษกรอบนอกนุ่มในค่ะจัดไปว้า
แกะไหมเรา
แกะเลยจ้าเจ๊มดลุยโอ
เจ๊มด้
ย
จะเป็นโคราชสุพรรณโคราชนะเป็นภาษาโคราชแบบกระเถินกระเถิน
ค่ะครูแตนจากโคราชแท้ค่ะเจ๊มดอยู่คอนบุรี
อ๋อ
ค่ะ
ใช่คอนบุรีมีกายศาสตร์อร่อย
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีจะมาฝากค่ะรอบนี้มาชิมทุเรียนเจ๊มดแล้วรอบหน้าเดี๋ยวจะติดกระยาฝากมาไอ้กระยาศาสตร์ถ้ามีเขาเรียกว่าขมเมาค่ะขมเมาศาสตร์ป๊าดลูกยังใหญ่เจ๊มดคือยังมีแรงโอ้
เขาเมา
ว้าว อันนี้ทุเรียนจากจันทบุรีเนาะค่ะเจ๊มด
แม่นค่ะ
โอ้ คล่องมากคล่องมาก ทำมากี่ปีแล้วค่ะเจ๊มด
7 ปีแล้ว
ว้า7 ปี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตอนนี้มีคอนเทนต์ให้ผู้ที่ร่วมซื้อน่ะปอก
อ๋อ ค่ะ โอ้ อย่าให้คุณแตนปอกเลยเดี๋ยวจะเสียของ <laughs> ไม่กล้าบอกดอกจ้าเชิงอายอ่ะ โอ้
แข็งไปไหมดูก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าแข็งไปก็เปลี่ยนได้ นะ
แข็งไปไม่เป็นไรค่ะเห็นไหมค่ะพี่น้องข้อดีของเจ๊มดก็คือถ้าปอกแล้วแข็งไปเราไม่ถูกใจเปลี่ยนได้ทันที
เนาะ ใช่ เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เลย
ได้ค่ะได้เจ๊มดใจดี
ได้ไหมนะได้จริงไหม
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ คำว่าได้คือเปลี่ยนใช่ไหมคำว่าได้คือเอา
ค่ะ ของคุณแตนนี่ขออนุญาตเอานิ่มๆนิดนึงแบบว่า
เอามา อ่ะ โอเค
กรอบนอกนุ่มในเนาะค่ะเนาะเห็นไหมเจ๊มดใจดี
อ่ะโอเคเอาเราลองดูลูกต่อไป
ลูกต่อไป
จวบจวบ
ว้าทำไมมันปอกง่ายแค่ทำไมเองเอาไปปอกเองยากแค่ค่ะ
มาทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เขาเรียกอะไรนะ ยายสมมติจะใช้คำว่าอะไรมาทั้งบ้าน ใช้คำว่าอะไรวะไผ่แม่ชอบพูดคำว่าอะไร
อะไร
วาระแห่งชาติ
อ๋อ
เวลาปอกทุเรียนอะมากันทั้งบ้านเลย
มาทั้งบ้านมันรุ่นมันรุ่น
700 มารุ่น
อ่ะดูลูกนี้ โอ้
ขอดูเนื้อก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่สวยสวยเจ๊มดลูกนี้สวย
มันจะร่อนมันจะร่อน
เนี่ย
ร่อนอีก ร่อนอีก
โอเค
นี่ค่ะน้องนี่อ๋อ
เอา อันนั้นร่วงอันนั้นเรียกว่าร่วงไม่ใช่เรียกว่าร่อน
โอ้ยเราไม่ โอ้ได้เลยค่ะลูกนี้ผ่านค่ะเจ๊มดเอาลูกนี้ค่ะ
ค่ะ ผ่าน
ผ่านค่ะคุณตันรับลูกนี้ค่ะ
อึ๊บ
ล่วง
ผ่านเหมือนกัน
วัน
อันนี้มันหวานกลางๆนะพี่
ทุเรียนกลายเป็น
ถ้าสุกกว่านี้จะหวานมาก
ร่อนกลายเป็นร่วงไปเลย
ต้องเป็นลูกอื่นถ้าจะหวานกว่านี้
มาของเราต่อของเราต่ออ่ะ
โอ้ สวย สวยค่ะ สวยฟ้าสวยทุกเม็ด เขาเรียกว่าเป็นรอนใช่ไหม
พ่อให้น้องเขาเลือกให้อยู่ เป็นรอนเป็นภู
เนี่ยได้เนื้อแบบเนี้ยนะ
โอ้เป็นภูเป็นภูค่ะ สวยทุกภูค่ะ อันไหนไม่สวย บอกเจมดเจมดเปลี่ยนให้
แม่แล้ว
แต่ว่าอย่าไปโพสต์ด่ากันเนาะเจมดเนาะเออ
ใช่ บอกกันบอกกัน
มีปัญหาอะไรบอกเจมดได้ค่ะทุเรียนเจมดรับประกันของแท้เจมดของแท้
บอกได้เลย บอกกันเลยตรงนี้ ไอ้หนู
อ๋อ
487 ได้ไหมคะ
มาห่อเร็ว
นี่เดี๋ยวจะมี
มาเอาแค่นั้นแสดงรอ
เด็กๆมาห่ออีกค่ะ
เอาผักใหญ่นะเอาต้นผักใหญ่มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ลูกค้าก็หลายหลายเอาหม้อไปทันเนาะค่ะ
เนาะนี่เพิ่มเด็กเข้ามาอีกหลายคนเลยนี่
500
ไม่งั้นไม่ทัน
ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะมาทุกวันเลยค่ะอยู่ไกลเจมด
ช่วยเนาะมาช่วยเนาะ ตรงพี่
ตั้ง เสริมสางนู่นน่ะ อยู่ไกลเกิน
หยิบมาได้เลยค่ะ เซิงต่างนี้เขาพัฒนาปอกปลูกทุเรียนได้แล้วนะ
สวยสวย ค่ะ ใช่ เสริมสางก็มีทุเรียนแล้วค่ะ
แต่ว่าเขาจะออกหลังจันทบุรีจะออกช่วงเดือนมิถุนากรกฎา
ใช่ค่ะ โอ้เจมดรู้ข้อมูลทุกอย่าง
เคยไปตัด
ไปเหมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เคยไปเหมาเขาแล้วไปก็เดี๋ยวสั่งอีกลูกหนึ่งใช่ไหม
ค่ะคุณแตนสั่งสองลูก
ไปค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณ